อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ เป็นเหรียญ เพชรกับนะครับ คอ3ขีด มีห่วงนะครับ เจาะรูมีห่วง ไม่ใช่เพชรกับ ที่เขา สร้างนะครับ ไม่ใช่เพชรกับ แต่นี่เป็นเพชรกับรุ่น ศิษย์พระปฐมนะครับ สร้าง ลูกศิษย์นะสร้างรุ่นนี้นะฮะ ออกพร้อมๆ น่าจะพร้อมๆกับเหรียญเพชรกับ รุ่นแรกนะครับ น่าจะปี551นะครับ เพชรกับรุ่นแรก ด้านหน้าองค์หลวงปู่ก็นั่งพับเพียบนะครับ นั่งพับเพียบ ที่เส้นคอนะครับ มีขีด3ขีดนะครับ เป็น บล็อกที่นิยมนะครับ คอ3ขีดที่ใต้หูนะครับ มีเส้น วิ่งอยู่3เส้นนะครับ ข้างบนเขียนว่าหลวงปู่ แผ้วปวโร ผิวตึงนะครับ ด้านข้าง จะตอกโค้ดนะฮะ เป็นรูปยันเทาะนะฮะ ยันเทาะ ด้านล่างเรียบนะฮะ ไม่มีอะไร ส่วนด้านหลังก็ เป็นเลข 88 ปี เป็นอายุของหลวงปู่นะครับ ของแท้ดูไม่ยากนะครับ ถ้าคนที่ศึกษา แล้วก็ติดตาม ด้านหลังเป็นยันกลับนะครับ เป็นยันกลับหัวนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นยันกลับหัว ปกติเนี่ยครับ เป็น ลักษณะยันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะยันต้องเป็นแบบ ตั้งนะครับ แต่นี่กลับหัวลงนะครับ ก็ เรียกว่าเพชรกลับนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันกับเพชรกลับรุ่นแรกเลยนะฮะ แต่ว่าด้านล่างเขียนว่าศิษย์พระปฐมสร้างนะครับ ศิษย์เก่าพระปฐม สร้างให้นะครับ จะมีเขียนคำว่าเราสู้ด้วยนะครับ เราสู้เพชรกลับเราสู้ รุ่นนี้เราเรียกว่าเพชรกลับเราสู้นะครับ เป็นเนื้อทองแดง ออกผิวรุ้งๆ เข้ม ขลัง ผมว่าน่าจะมีชนวนมวลสารเก่าด้วยนะครับ ผสมในเหรียญรุ่นนี้ เหมือนกับเหรียญคงกระพันชาตรีนะฮะ ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโร ที่โด่งดังนะครับ เป็นเหรียญหลัก เพชรกับหนึ่งนี้เป็นเหรียญหลักไปแล้วนะครับ คงกระพันชาตรี ก็เป็นเหรียญหลักไปแล้ว เสาห้า ใบขี้เหล็กปี54นะครับ เป็นเหรียญหลักแล้วฮะ เหรียญเจริญพรบน ใบสาเกนะครับ และอื่นๆอีกหลายเหรียญนะครับ เป็นเหรียญค่อนข้าง เป็นรูปไข่นะครับ รูปไข่ เหรียญรูปไข่นะครับ พอๆกับ เหรียญเจริญพรล่างนะครับ ผิวลุ้งออกลุ้งๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะจมูกนี้โดนทุกเหรียญนะครับ จมูกนี้จะ หาสวยๆยากนะครับ หาสวยๆยาก จมูกนี้จะไม่ค่อยสวยนะครับว่า จะออกบี้ๆนะครับ หาโด่งๆยากนะครับ ส่วนใหญ่จะโดนหมดเลยนะครับเพราะว่า จมูกของหลวงปู่เนี่ย ลายเส้นต่างๆนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ ส่องกันให้ละเอียดขนาดนี้เลยนะครับผิวตึงนะครับ ออกน้ำทอง ลุ้งๆเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เช่นเดียวกับคงกระพันนะครับแล้วก็เพชรกับหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยงามและมีราคาเล่นหากันอยู่นะครับ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ ใช้แทนเพชรกับหนึ่งได้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ค่อนข้างหายากแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ วันนี้ก็ จบการ present เหรียญเพชรกับเราสู้นะครับเนื้อทองแดง เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ